นายสุวรงค์ วงศ์ศิริ รักษาการแทนผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรือ NSM เปิดตัวศูนย์บริหารคลังตัวอย่างและฐานข้อมูลพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นคลังความทรงจำทางวิทยาศาสตร์ของชาติ รวบรวมและอนุรักษ์วัตถุทางธรรมชาติ สิ่งประดิษฐ์และหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เพื่อการวิจัยและถ่ายทอดความรู้สู่สังคม ปัจจุบันมีวัตถุจัดเก็บกว่า 2,000 รายการ อาทิ เครื่องวัดรังสีแกมมา คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กมือถือ IBM 5155 กล้องโฟโต้สไนเปอร์ แผนที่ดาวอายุ 125 ปี เงินพดด้วงอายุ 240 ปี รวมถึงคอมพิวเตอร์ IBM 1620 เครื่องแรกของประเทศไทยที่นำมาใช้ในการเรียนการสอนเมื่อปี 2506 ถือเป็นหมุดหมายสำคัญของการศึกษาด้านคอมพิวเตอร์ไทย NSM ย้ำความท้าทายคือการทำให้พิพิธภัณฑ์เป็นพื้นที่มีชีวิต ผู้เข้าชมสัมผัสประสบการณ์จริง และได้รับแรงบันดาลใจทางวิทยาศาสตร์
ก็เรียนอย่างนี้นะครับ คือปัจจุบันอพวชเนี่ยก็จะมีพิพิธภัณฑ์ที่เปิด ให้กับสาธารณชนเข้ามาเยี่ยมชมรวมทั้งสิ้น 4 อาคาร ก็คือพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็พิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งอันเนี้ยเป็นสาขาหนึ่งด้านที่เราเรียกว่าวิทยาศาสตร์พื้นฐาน แล้วก็มีอีก 2 อาคารนะครับ ก็คือพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา แล้วก็พิพิธภัณฑ์พระราม 9 อันนี้เราจะเรียกว่าเป็นสาขาธรรมชาติวิทยา แล้วก็ในวันที่ 11 พฤศจิกาเราก็จะเปิดพิพิธภัณฑ์ ชื่อที่เรียกว่าศูนย์นวัตกรรมแห่งอนาคต ซึ่งอันเนี้ยท่านรองกนิกาก็จะเป็นแม่งานนะครับ อันนี้ก็เรียนเชิญเบื้องต้น คือฟิวเจอเรียมนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งในสาขาของวิทยาศาสตร์พื้นฐาน แต่ว่าจะยกระดับขึ้นไปอีกระดับหนึ่งก็คือ กลุ่มลูกค้าจะเป็นมัธยมปลายนะครับ เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ ในการเรียนรู้ระดับมหาลัยนะครับ สิ่งที่พิพิธภัณฑ์ วิทยาศาสตร์ทำก็คือทำให้พิพิธภัณฑ์มีชีวิต เราเรียกว่ามีเหมือนเป็น live museum นะครับ โดยเทคโนโลยีปัจจุบันก็อาจจะเป็นเรื่องของ Immersive เรื่องของมัลติมีเดียเรื่องอะไรพวกนี้เรื่องของ AR VR เดี๋ยวนี้ เราจะได้รับงบประมาณมาเนี่ย เราก็จะใช้ AR นะครับ แล้วก็ใช้กล้อง VR เนี่ยส่องเข้าไปในตัว collection ก็ดี หรือว่าตัวนิทรรศการก็ดี บางทีเป็นห้องโล่งๆเนี่ยนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าสู่กระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง ก็ไม่มีอะไรเลย แต่พอใส่กล้องปั๊บก็จะเกิดภาพขึ้นมา เหมือนเราเล่นเกมอะไรเงี้ย แต่ว่าเราได้รับความรู้ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่เราใช้เพื่อให้ museum นั้นมีชีวิตชีวานะครับ นอกจากนี้เนี่ยทางนักวิชาการก็ยังทำพวก หนังสือพวกนี้นะครับ ก็จะช่วยว่าเมื่อเราได้คอลเลกชันขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็จะมาแบ่งหมวดหมู่ แล้วก็ดูว่ามีแอปพลิเคชันอะไรบ้าง แล้วเราก็เอาไปทำเป็นดิจิตอลอันนี้นะครับ ก็จะทำให้ museum เนี่ย คอลเลกชันเนี่ยมันขยายการเรียนรู้ไปได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ